การรับใช้ชาติ
เร็วจนกูแหลกเลย
การเสียสละ
โหลด เอ พี แล้วยิงโหลด เอ พีแล้วยิงโหลด เอ พี แล้วก็ยิงไปเลย
ชายหนุ่มสามหนุ่มเหล่านี้จะโชว์เป็นที่ประจักษ์
โหลด เอพียิง
การยิงลูก
ทั่วโลก
สิบสองนาฬิกา
ยิง
แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะเห็นหรือยัง
ยิงยอดเฮ้ย โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อน
ขึ้นนนกับระเบิด ตอนโอ้
ไอ้ดอกโอ้ยออกจากรถถังออกจากรถถังเดี๋ยวนี้
โอ้น้ำขวด โดนออกมาแล้ว
ณ สมรภูมิทะเลทรายแห่งหนึ่ง
ต่อแถวต่อแถวสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอ็นโกฟิเตอร์นะครับผม
เจ้าของช่องเอ็นโกฟิเตอร์ชื่ออานัทหน้าที่ผบรถถังสั่งการ
เอา ตอนนี้ผมอยู่ในสมรภูมิ หาดทรายนะครับผมนี่ผมอยู่กับพลทหารสองพลทหารนะครับผมเป็นสหายผมเอง คนแรกชื่อเฟิร์ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดิ ดี
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ไหนแนะนำตัวสิ
ผมเฟิร์สจากช่องฟอร์ดสองสี่ห้า
ดีมาก
สหายจากช่องฟอร์ดสองสี่ห้าชื่อเฟิร์สหน้าที่พลยิงปืนใหญ่รถถัง
อีกคนละ
ผมพลทหาร เลเวนตันครับ
อืมเสียงเท่มาก
พลทหารคนนี้มาจากช่องเลเวนตันชื่อชนนหน้าที่พลขับรถถังทักษะพิเศษตบตูด
เราไม่เสียเวลาไปไปเลยดีกว่า
รับทราบ
ไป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 
เอ้ย
เออเออเออสปาวดิ
จอดรถถังคันไหนดีครับ
พลทหารชนนอยากได้รถถังดีๆสักคันไปกำจัดไอ้พวกโซเวียต
รับทราบ ก็เอาแรปเพิร์ด สอง เอ โฟร์ เลยนะกันครับ
รับทราบจัดไป พลทหารชนนแซ่ผง
อ๋อ ได้ไม่พอ
กากจริงๆโอ้
งั้นเอารถถังคันนี้แล้วกัน มาครับ
อเมริกาเลยเหรอ
อัปลอมพร้อมแล้ว
ดี
อืม ถูกต้อง
ปักธงก่อน
Start Engine
กระสอบทราย
ขึ้นรถถังขึ้นรถถังเดี๋ยวนี้
ติดตั้งกระสอบทราย
ขึ้นรถทางด่วน
พลทหารเฟิร์สอยู่ไหน
ติดกระสอบทรายอยู่ครับ
ดีเดี๋ยวเตรียมกระสุนพร้อมก่อนรีบไปเร็วก่อนรถกระบะระเบิดจะมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยหยุดก่อน
ขึ้นรถถังเดี๋ยวนี้พลทหารเฟิร์ส
การนั่งบนรถถัง
เอาขับไปจุด C
รับทราบ
ดูท่าว่าจุด C มันจะไม่มีการยึดครองเราต้องไปยึดมันก่อน ก่อนที่พวกโซเวียตมันจะมายึด
พวกโซเวียตมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ
ใช่แล้ว พวกเรามันอเมริกาไงล่ะ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ค่อยๆไปนะ
เหมือนว่าด้านหน้าจะพบศัตรูครับ
อืมไม่ต้องกลัวไปเลย
หัวหน้า
รถถังของเราแข็งแกร่งอยู่แล้วเอาบัลลัมเลยนะ
มันยิงอยู่ มันเป็นปืนใหญ่
งั้นเหรอ
โอ้
ไม่เห็นไม่เห็นวิแววศัตรูเลยแฮะ
ตรงนี้ครับหลังเขา
นะเขาตรงไหน
หลังเขาตรงนี้
ทำการเล็ง
โหลด เอ พี แล้วก็ยิงไปเลยโหลด
ลูกผล
เอ พี ยิง
ทำการยิงลูกผลยิง
สิบสองนาฬิกายิง โดนหรือเปล่า
ไม่เข้า ทำการโลดโดนไม่เข้า ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันอยู่มันอยู่หลังมันอยู่หลังโลก
โหลด โหลด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฐานมัน
โอ้โอ้โอ้
ขับขับเข้าที่กำบังก่อน
รับทราบ
สิบนาฬิกาสิบนาฬิกาสิบนาฬิการถถัง
ป้อมปืนเราพัง
รถถังโซเวียตสิบนาฬิกา
สิบนาฬิกา ป้อมปืนเราพัง
ให้ตายสิ
ซ่อมป้อมปืน ซ่อมป้อมปืนแป๊บนึงครับ
โอ้ป้อมปืนพัง
ได้เลยเดี๋ยวไปซ่อมมอปืนให้
ไม่นะ
ให้ตายสิโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โดนจู่โจมไปสิบนาฬิกา
ซ่อมไงวะ
ต้องรีแพร์กินมาซ่อม
ไอ้เหี้ยซ่อมไม่ได้
อันส้ม
ทำไมไม่ซ่อมทำไมไม่อยู่ด้านในแล้วซ่อม
อ๋ออยู่ในซ่อมได้เหรอ
จะออกไปด้านนอกทำไม
อยู่ในซ่อมได้
ได้
เดี๋ยวไม่สมจริง
อย่าสมจริง
เออเดี๋ยวไม่สมจริง เราเราต้องซ่อมด้านนอก
การส้ม ไม่นะเพื่อนเรา เรา
เราระเบิดไปแล้ว
โดนตัดดิมัน เราตัดดิมัน
อย่าไปกลัว โอ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ยด้านหลัง
โอ้ยโอ้
ด้านหลัง
โอ้ยเราโดนจู่โจม
ยโอ้ย โอ้ยหัวหน้าลง
มันมีมันมีคนถือ อาร์ พี จี กระโดดออกไปเร็วกระโดดออกไปเร็ว
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย
กระโดดออกไปเร็ว
A few moments later.
ให้ตายสิเราต้องกลับไปถอยจุด ซีก่อน
รับทราบ
เดี๋ยว
การซ่อมแซมรถถัง
ซ่อมเสร็จแล้ว
ซ่อมเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้นรถถังมาเดี๋ยวนี้ทุกคน
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อันขึ้นรถถัง
ขึ้นรถถังด้านซ้ายดิวะ
ขึ้นรถถัง
โอ้ยประตู ปืนมันบังไอ้เหี้ย
ขึ้นรถถังด่วน
คนขับขึ้นไปบนภูเขา
อันขึ้นบน
แต่เรายังยึดจุด C ไม่ได้เลยนะครับ
เราต้องไปถล่มป้อมปืนบนภูเขาก่อน
เฮ้ย ตำแหน่งนั้นอะศัตรูหรือเปล่า
เห็นไหม
เจอศัตรูจบศัตรู
สิบนาฬิกา สิบนาฬิกา
หลบพบศัตรู
ระวัง
โหลด เอ พี แล้วยิงไปเลยมันหันมาทางพวกเราแล้ว
เฮ้ย
ว้าวว้าว
ถอยก่อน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 
ถอย หลบทำการหลบ
ถอยเดี๋ยวนี้ถอยเดี๋ยวนี้ โหลด เราค่อยพีคไปใหม่
โหลด
สับ
เฮ้ย
หันป้อมปืนด่วน
เฮ้ย อันโหลด
ทำไมยิงไม่เข้าวะ
เออกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้เหี้ย
พวกกูใช้กระสุนอะไรเนี่ย พวกกูใช้กระสุนอะไรเนี่ย
อย่าละโอ้ยมันยิงละจังหวะดีเลิศงามยามดี
พลขับไป
อืม
ไป
หัวหน้า
โอ้ยมันยิงมาแล้วเราจะโดนยิงตูดนะ
หัวหน้า มีข่าวมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรหัวอะไรเรียกหัวหน้าทำไม
ไม่ทำไม่ทำอืม
หุย
อัปลัมต่างหาก
ทำไมอาบาร่ามันแข็งแกร่งจังวะ
ไม่เหลือกระสุนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
รู้แล้วรู้แล้ว
ยิงจุดซีก่อนแล้วไปเอากระสุน
ต้องหลบกระสุนก่อน
อืมขับดีมาก
เราต้องหลบกระสุนก่อน
พลชนนแซ่ผม อุ้ย
ฮึม
อุ้ย
ยิงไม่โดนหรอก
หลบได้ไงวะ ไปเราต้องยึดจุด C เพื่อเอากระสุน
รับทราบ
ดูท่าว่ารถถังพวกเราจะอ่อนแอมากเลยตอนนี้
ทำการ กลับไปที่เดิม ซ่อมเร็วซ่อมเร็วซ่อมหน่อยครับ
ซ่อมไม่พอเราต้องการกระสุนด้วย
บ้านะ
ไปแล้วงั้นเราต้องยึดจุด C
อะไรเยอะแยะ
การซ่อมรถถัง โอ้โห
เฮ้ยมึงมึงขับแล้วก็ซ่อมไปด้วยเลยเหรอ
ศัตรูศัตรูเก่ามันยังอยู่ที่เดิม
ให้ตายสิมันภูเขามีไหมบนภูเขามีไหม เดี๋ยวดูบนภูเขาหน่อยดีกว่า
โหลดกระสุน
โอ้ติดกระสอบทราย
ออกไปโหลดกระสุนที่พลยิง ไหนขอส่องด้านนอกกันดิ
อันซ่อม
เฮ้ย
กระส้ม
ซ่อมแซม
เบคอนแฮร์เฮ้ยไม่ใช่ดิใครไม่รู้ยิงแม่งเลย นี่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  เฮ้ยมันหลบ
ซ่อมอยู่ครับ
มันหลบไปทุกนัดเลยว่ะ
ซ่อมอยู่ครับซ่อมอยู่ โอ้ยเราถูกจู่โจม
ทำไมมันเอาเฮ้ยมันยิงมา
โอ้ยไอ้เหี้ยกันหลัง
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
เดินเขาเดินเขาขับถอย
รับทราบ
ถอยก่อน
ถอยครับผม
โอ้ยติด
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้
ติดติด
มันนี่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  โอ้ยเฮียยิงยากจังวะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นไรอะ
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไร
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไรเฟิร์สเป็นไรอะ
อะไรกัน
พลทหารนายเป็นไร
คนละยิงเฮ้ยศัตรูตรงนั้นศัตรูตรงนั้น
เอ้ย
เห็นแล้ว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 สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกา
หันเอามือเร็วหันมามือเร็ว ยิงยิง
นี่ตาย
เอ้ย
อืมโหอันนั้นมันเวียดนามนี่ เมื่อกี้มันเป็นคนเวียดนาม
เอารถถัง
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
ดีมาก ยึดจุดซีให้ได้ขึ้นไปบนภูเขาได้ไหม
ทุกอย่าง reload พร้อมหรือยัง
ด้านหน้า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 ไอ้สัตว์โอ้
เฮ้ยรถกระบะรถกระบะ รถกระบะอ้อมเราแล้ว
ยโอ้ยกูตายกูตาย
ทำการซ่อมรถถัง
โอ้ยโอ้ยช่วยหัวหน้าหน่อยโอ้ย
หัวหน้าระเบิด
โอ้
หัวหน้าระเบิด
ยโอ้
ระเบิด
ย เฮ้ยที่นั่ง
โอ้
commander หรือเปล่าตรงเนี้ย
ไม่คิดดี
ใช่
อืมอย่ามานั่งที่นั่ง commander ไปซื้อเก้าอี้มาให้ใหม่เลย
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วไปขับไป
ลุย
ขับไปตรงจุดนี้เข้าไปในเมือง เฮ้ยระวังระวังรถไอ้ ซี โฟร์ โอ้ยเฮีย โอ้ยผู้ก่อการร้ายให้ตายสิอันตรายจริงๆเราต้องระวังหน่อยนะมันจะมีรถ car bomb อยู่แถวนี้ เฮ้ยระวังรถ car bomb ระวังรถ
ศัตรูหรือเปล่านั่นน่ะ
car bomb กูบอกว่ารถ car bomb โอ้
ไอ้เหี้ยทำไมมึงแรงจังวะสัส
ไอ้เหี้ยอยู่โคตรไกลยังโดนไอ้
ไอ้เหี้ยกูหันหันอยู่ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นเลยไอ้เหี้ยแล้วไม่มาถึงระยะประมาณสิบสิบยี่สิบเมตรแล้วไอ้เหี้ยมันหันไม่ทัน
พ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยอันนี้
แล้ว
มัน
อันนี้มันรถถังจริงวะ
A few moments later.
กูเป็น loader ดีกว่า
เฮ้ยด้านซ้าย
เฮ้ยพบศัตรู
ครับศัตรูครับ
ทำการยิงเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านซ้ายด้านซ้ายทางนู้น
ขับไปขับไปในเมืองขับไปในเมืองเลี้ยวซ้ายขับไปในเมืองเลย
รับทราบ คุณสเตเบไลซ์ ไป
เฮ้ย
อัน
นั่นมันพวกตาลิบันนี่ยิงโดนแล้วยิงโดนแล้ว ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ
นาฬิ
รับทราบ
นาฬิกาโอ้ยทางซ้ายศัตรูยิง
ทางไหนกี่นาฬิกา
ยิงมาเลย
สวย
ยิงมันโอ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
ตายเลี้ยงตายเลี้ยง
อโหลดกระสุน
ยังครับ ยังครับมันหลบอยู่ด้านหลัง
โหลดเอชอีโหลดเอชอีโหลด
นั่นนั่นวิ่งวิ่งทางขวาแล้ว
เอช อี ลังโหลดอยู่
มันอยู่ด้านหน้าเราครับ
เฮ้ย
โอ้ยศัตรูทางขวาทางขวาทาง
มันวางกับระเบิด
โถ่ย
ขวา
มันวางกับระเบิดยิงพื้นให้หน่อย
กับระเบิด ยิงกับระเบิดด้านล่าง
นี่โอ้
อืมคนกับระเบิดเพียบเลยแม่งกับระเบิดมีเป็น
พลขับ reflex เร็วมาก
กับระเบิดเป็นแถวเลย
เฮ้ยขวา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 โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
โถ่ยมันเอา อาร์ พี จี ยิงอะ
มันยิงเข้าได้ยังไงดับไฟดับไฟดับไฟก่อน
โอ้ยเฮ้ย
การไฟ
ที่ดับไฟอยู่ไหนวะ โอ้ยเฮียไอ้เฟิร์สมึงยิงไปพวกกูดับไฟในรถถังอยู่
นี่ จัดศัตรูสำเร็จจัดกำจัดกำจัดศัตรูสำเร็จแล้วครับ
สวยสวยสวย
รับทราบครับ
ไฟดับหรือยัง
การ reload ทำการ reload
เครื่องดับ ทำไมขับไม่ได้ทำไมขับไม่ได้ engine พังเหรอขยับไม่ได้ครับ
เป็นที่อะไร
เล็งไปที่สถานนาฬิกา
เหมือนรถถังจะ
เครื่องยนต์พังเหรอ
ไม่ไม่ทราบ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
พยายามหาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไฟไหม้อีกแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กี่นาฬิกา มีอาจทราบได้โอ้
เฮ้ยอีกแล้ว
เราถูกโจมตีจากทางขวา
โอ้ยเฮียตายแน่เลยสัตว์
โจมตีไปก่อน
รถถังเพื่อนเราระเบิดไปแล้ว
ผมจะไปซ่อมออกไปซ่อมก่อน
ขวา
ไอ้ดอกโอ้ย
โอ้
ขวาศัตรูทางขวา
รีบออกจากรถถังรีบออกจากรถถังเดี๋ยวนี้โอ้ยออกแล้วออกแล้วจะระเบิดแล้ว
กระโดดออกมาแล้ว
ออกไม่ได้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 
ออกมาแล้ว ไอ้เฟิ ร์สออกมาแล้วไอ้เฟิ
ออก
ร์ส
กระโดดออกมาเร็ว
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
นั่งที่นั่งคนขับ ที่นั่งคนขับกระโดดออกมาจากด้านหน้า
ไอ้เฟิร์ส
พลทหารเฟิร์สเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ถึงที่สุดแล้ว ทุกหน่วยทำความเคารพ
และเปิดแม่งกากชิบหาย
เอา เอ เอฟ วีมา
พร้อมยัง
เอามาเลย
เอฟ วี
ขึ้นมาเลยครับ
รับทราบ
เฮ้ยโอ้โหมันเอาโคตรยากเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้ไหมเฟิร์สไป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 
สีจบ
เคลื่อนทัพไปจุด เอ เดี๋ยวนี้
รับทราบโอ้ยจุดดีกำลังโดนยึดครับทำไงดี
มองอะไรไม่เห็นเลยถอดแว่นดีกว่า อืม
จุดดีกำลังโดนยึด
ดีกำลังโดนยึดเหรออย่าพึ่งเราไปทางจุด เอ ก่อนระวังนะระวังรถติดนะ เห็นศัตรูหรือเปล่าระวังกับระเบิดระวังกับระเบิด
โอ้ยศัตรู
โอ้ยศัตรูศัตรู
ศัตรู
โอ้ยโอ้ยปืนไม่ทัน
ยิง
อุ้ยยิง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 
ยิงมาสิยิงมาสิ
โหลด เอช อี แล้วยิงไป
โอ้ย
ขับไปก็ขับไปขับไป shoot run and shoot shoot and run ขับไปเลี้ยวซ้ายเราไปจุดดีเลย
เอ้ยด้านหน้า
รถกับระเบิด
รถระเบิด
รถกับระเบิดหันป้อมปืนไปทางด้านซ้ายหันป้อมปืนไปทางด้านซ้าย
อัดป้อมปืนไปทางด้านซ้าย
ทางซ้าย
เตรียมพร้อม
หายไปไหนแล้วอะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ติดป้อมปืนว่ะ
ระเบิดไปแล้วครับ
สุดยอดเฮ้ย
โอ้ยเครื่องโดนกับระเบิด
ถอยก่อนถอยก่อน อะไรเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ได้อยู่ครับยึดจุดเรียบร้อย ยึดจุดสำเร็จ
ยึดจุดสำเร็จ
สุดยอด
ด้านหน้าด้านหน้า
หน่วย
ทางด้านหน้าศัตรูทำการจู่โจม
ยิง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 
ตรงนี้ด้วยครับ
สุดยอด
A few minutes later.
เอาละ เฮ้ยไปด้านหน้าเลยไปยิงคาตูชามัน
ทราบ
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้โหลด
ทำการโหลด
เอ พี โหลดเอพี
การโหลดกระสุน
เฮ้ยรถถังฝ่ายตรงข้ามนี่
การเล็ง
ชิบหายแล้วขับเร็วๆขับเร็วๆเลย
อืม
รถ
ขับขับไปโอ้ยมึงขับเฮียอะไรเนี่ยโอ้
ลบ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 
ย อ้อมอ้อมอ้อมโหลด เอ พี ไอ้เฟิร์สโหลด เอ พี โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ล้มกูล้มกูตายด้วย
โอ้ยนี่จะขับมึงพังหรือไง โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย โอ้ยมันยิงไม่โดน
มันใช้งานไม่ได้เหรอ
โอ้กูดาวกูดาวกูดาว
ไอ้เฟิร์ส เออไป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 หาที่ซ่อมก่อนไปหาที่ซ่อมก่อน
โอ้ยโอ้ยผมดาวผมดาว
โอ้ยเฮียตายห่าหมดเลยเฮียกากชิบหายโอ้
ทำไม
โอ้โอ้โดน sniper
ทำไมทำอะไรมันไม่ได้เลย
เฮ้ย
A few inches later.
เอารถถังมา
รับทราบเปลี่ยนรับเปลี่ยนเปลี่ยนทราบ
ไปขับไปเลยอย่าขับไหนขับไปเลย ขับตามใจที่ตัวเองต้องการ เร็วมาก เสียงยุงเยอะจัง
เห็นไหมเห็นไหม เตรียมพร้อมนะ
โอ้มันเร็วมากเร็วจนกูแหลกเลย โหลด เอ พี แล้วยิงโหลด เอ พี แล้วยิง
ตุ้ม
โหลด เอ พี หรือยัง
เอาเลย
โหลด เอ พี หรือยัง
โอ้
โอ้ยนั่นมัน
ย
เอาเลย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 
คาทูชามาดิ เออสวยสวยขับไปเร็วขับไปเร็ว
ด้านซ้าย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 
ขับไปเร็วโอ้ยกูล้มกูล้มได้ไงไอ้เหี้ยกูล้มได้ไงเนี่ย
ยิงครับยิงยิงยิง ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
ทำการโหลดทำการโหลด
โอ้ยกูล้มกูล้ม
ยิงสำเร็จ
ไอ้เฟิร์สชุบในรถถังได้ไหมไปหาที่ชุบหน่อย
สำเร็จ
โอ้ยล้มหมดเลยทำไมรถถังนี่มันกระจอกขนาดนี้เดี๋ยวอันนั้นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าไอ้นั่นหน้าพวกกูไอ้นนโดน
ตรงข้ามมันธงสีดำไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหันมาหาพวกกูหรือเปล่าเฮ้ยรีบชุบเร็วรีบชุบเร็ว
มันไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
ยัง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 
เร็วรีบชุบเร็วเฮ้ยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เฟิร์สยิงเลยไม่ต้องชุบกูไอ้เฟิร์สยิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง เดี๋ยวชุบให้ครับ
การเล่นทำการเล่น
เชี่ย
เอามันหายไป
เอาเลย
เอาเลยยิงเลยเอ
เออ
อสวยเฮียกากที่หาย
ด้านหลังนะเจอแล้วครับเจอแล้ว
โอ้ยศัตรูด้านหลัง มุมกดมุมกดเล็งไม่ได้
กลับกลับกลับขึ้นไปจุด
คายูชาด้านหลัง
กลับขึ้นไปจุดตัวเอง
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเล็งได้แล้วเล็งได้แล้วเอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยโดนไอ้ชี้โดนหนีหนีจากโดนแล้ว
เรียบร้อยเราหลบกระสุนได้แล้วเอานะพร้อมนะอีกสามสิบวิเท่านั้น
สุดยอดไปเลย ไป
หันปืนไปด้านหน้าเตรียม
สามสิบวิพลิกเกมสามสิบวิพลิกเกมไป
จะชนนะจะชนเท่านั้นนะ
ไปด้านล่าง
รับทราบ เฮ้ยนั่นมัน นั่นพวกทหารฝ่ายตรงข้ามนี่ตายหมดตายหมดตายหมด
ยิงไปเลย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 
โห
ตายหมด
อะไรก็ยิงไปเลยมีอะไรก็ยิงไปเลย
ตายหมดตายหมด ตายหมดตายหมด
โหลดอยู่ reload อยู่
ยิงยิง
reload เสร็จหรือยัง
ตายหมดแล้วด้านหน้าด้านหน้า
ตายหมดแล้ว
โหลดเสร็จแล้ว
ด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้าอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง ยิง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 
กำลังยิง
โอ้ยยิงไม่เข้า
มุมกดมุมกดยิงไม่ได้มุมกด
โอ้ยตายมันตายมันตายมันตาย
เอ
รีบยิงรีบยิงรีบยิงไอ้เฟิร์สหันป้อมปืนไปทางด้านซ้าย
อ
ยิงไม่ได้ตายตายกูล้มกูล้ม
ผมล้มผมล้มผมล้ม
โอ้ย
แค่นี้ก็พอแล้ว
แล้วเข้ากันเนินแล้วเข้ากันเนินอีก
เราทำเพื่อชาติพอแล้วล่ะ ลาก่อนโลก
เออเรา
พวกเราทำดีที่สุดแล้ว
ยอดเลย
I wanna rage my dream. おいおいおい、上に上がりゃ関係。